ไหนอะ ย้อนแสงเปล่า มาตรวจเยี่ยม จุดว43ก่อนอื่นนะครับผมจะเรียนว่า ในนามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนโยบายของ
เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 14 เมษายน พลตำรวจตรีสุรจิต ชิงนวรรณ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 นามเรียกขาน บูรพา3 ได้เดินทางมาตรวจสอบการตั้งจุดตรวจของสภ.บางละมุง สภ.หนองปรือ สภ.เมืองพัทยา และสภ.นาจอมเทียน พร้อมทั้งสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่ต้องเสียสละดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2567 นี้ โดยพลตำรวจตรีสุรจิต ชิงนวรรณ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ได้กล่าวชมเชยและมอบนโยบายให้กับตำรวจจราจร ซึ่งขอให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น และจับกุม 10 ข้อหาหลักตามพรบจราจรเพิ่มขึ้น ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เช่น ความผิดไม่สวมหมวกนิรภัย ไม่คาดเข็มขัด และเมาแล้วขับ เป็นต้น พร้อมกันนี้ยังได้มอบเครื่องดื่มชูกำลังและน้ำดื่มให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้ใช้ในภารกิจการปฏิบัติหน้าที่ในการตั้งจุดตรวจจุดสกัด และปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจรแก่ประชาชนในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์นี้อีกด้วย
บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็ อำนวยความสะดวกการจราจรรักษาความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชน ในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของ ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2นะครับก็ได้นำเครื่องดื่ม เล็กๆน้อยๆมามอบให้กับเจ้าที่จราจรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับนะแล้วก็ขอให้เจ้าที่ตำรวจทุกนายนะครับมีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่โดยตลอดเวลานะครับ จุดว43หรือว่าด่านตรวจนะของสภ.นาจอมเทียนโดย ท่านผู้กำกับสภ.นาจอมเทียนเป็นผู้นำกำลังมาตั้งจุดว43หรือด่านตรวจนะครับเพื่อบังคับใช้กฎหมายแล้วก็ เพิ่มความเข้มในการรักษาความปลอดภัยอำนวยความสะดวก ให้กับประชาชนในการใช้รถใช้ถนนนะครับ หลักใหญ่ๆก็คือป้องกัน ไม่ให้เกิด อุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับโดยเราจะบังคับใช้กฎหมายแล้วก็ดูข้อหาเมาแล้วขับ นะครับเป็นหลักนะฮะข้อหา จักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัยเป็นหลักนะครับอันนี้เป็นต้นเหตุของการเกิดสถิติอุบัติเหตุจำนวนสูงมากนะครับที่ผ่านมา
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy